สวัสดีทุกคน วันนี้เดินทาง ผ่านมาร้านเดิม เราแวะมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ S My Cafe เป็นวิว ริมนานะทุกคน เขาน่านั่งเชียวละ เราเคยมาถ่ายไปครั้งหนึ่งละ บรรยากาศใช้ได้นะทุกคน ถ้ามาจาก ต้นน้ำแม่น้ำหางน้ำหรือคลองอนุศาสนนันท์น่ะ แล้วก็เลาะมาเลย เลาะมาทาง ตำบลหางน้ำสาคร แล้ว ร้านกาแฟนี่จะอยู่ขวามือ บรรยากาศเขาใช้ได้ใช่ละ มา เคยมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเมื่อ น่าจะปี2 ปีที่แล้วจำไม่ได้ละ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างบนดีกว่า เราดื่มกาแฟหมดแล้ว มัน ยังไม่หมดสิทุกคน <laughs> เดี๋ยวดื่มต่อ โอเคนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ